พระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม พระมหากัสสปะอยู่ประจำที่ปิปผลิคูหา กรุงราชคฤห์ เช้าวันหนึ่ง ออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับมาฉันแล้วนั่งเจริญอาโลกกสิณ คือกำหนดเอาแสงสว่างเป็นอารมณ์ ตรวจดูสัตว์ทั้งหลาย ทั้งผู้ประมาทและไม่ประมาท จุติอยู่บ้าง เกิดอยู่บ้างในที่ต่างๆ เช่นบนพื้นดิน ในน้ำ และภูเขาเป็นต้น ด้วยทิพยจักษุ ขณะนั้น พระศาสดาประทับนั่งในเชตวนาราม ทรงตรวจดูด้วยทิพยจักษุเหมือนกันว่า วันนี้กัสสปะบุตรของเราอยู่ด้วยธรรมอะไรหนอ ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า กัสสปะ การจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย แม้พุทธญาณก็กำหนดได้ยาก ความรู้เรื่องการจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย มิใช่วิสัยของเธอ วิสัยของเธอน้อยนัก ความรู้เรื่องนี้เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าเพียงผู้เดียว พระศาสดาทรงแผ่พระรัศมีไป ประหนึ่งว่าประทับนั่งอยู่เบื้องหน้าของพระมหากัสสปะ แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้น ปมาทัง อัปปมาเทนะ ยถานุทติ ปันดิโต ปัญญาปสาทะมารุยหะ อโศโกโสกินิงปะชัง ภัพพตัตโถวะภุมมัตเถ ทีโรภาเล อเวคติ เมื่อใด บัณฑิตบรรเทาความประมาทด้วยความไม่ประมาทได้ เมื่อนั้นสามารถขึ้นสู่ปัญญาเพียงดังปราสาทได้ นักปราชญ์เป็นผู้ไม่เศร้าโศก ย่อมมองเห็นคนพาลผู้เศร้าโศกอยู่ เหมือนคนยืนบนภูเขา มองลงมาเห็นผู้ยืนอยู่บนพื้นดิน ตามพระพุทธภาษิตนี้จะเห็นว่า ความประมาทนั้นสามารถบรรเทาได้ด้วยความไม่ประมาท คือค่อยๆถ่ายถอนความประมาทออกทีละน้อย แล้วเพิ่มพูนความไม่ประมาทเข้าไปแทนที่ เหมือนถ่ายเทน้ำเก่าอันขุ่นออก แล้วใส่น้ำใหม่ที่ใสสะอาดเข้าไป พยายามรักษาความไม่ประมาทที่ทำได้แล้วมิให้เสื่อมลงไปอีก กีดกันความประมาทที่ห่างไปแล้วมิให้เข้ามาอีก ดวงใจที่ห่างจากความประมาท อยู่ด้วยความไม่ประมาท มีสติระวังรอบคอบ ย่อมก่อให้เกิดปัญญา ปัญญานั้นว่องไว คล่องแคล่ว ปัญญานั้นสูงส่งดุจปราสาท กล่าวคือ ทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ สามารถเห็นสัตว์ทั้งหลายผู้เคลื่อนจากภพอยู่ และเกิดอยู่ เหมือนคนยืนอยู่บนปราสาท มองลงมาเห็นคนยืนอยู่เบื้องล่างรอบๆปราสาท อันหนึ่ง เมื่อคนทั้งหลายเศร้าโศกอยู่ เพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักบ้าง เพราะพบกับความเสื่อมจากญาติจากโภคะบ้าง เพราะประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักบ้าง บัณฑิตย่อมไม่เศร้าโศก เพราะได้มองเห็นความจริงเสียแล้ว มองเห็นความสุขและความทุกข์อย่างโลกโลก โดยความเป็นของเสมอกัน คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตน มีแต่กระแสอันไหลเชี่ยวแห่งกลุ่มธรรมอันหนึ่ง นักปราชญ์เช่นนี้ ย่อมมองเห็นคนพาลเป็นผู้น่าสังเวชสงสาร เหมือนผู้ยืนอยู่บนภูเขา มองเห็นคนยืนอยู่ที่เชิงเขา